สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้เรามาทำอะไรกันเพื่อนๆเรามาทำอะไรกันนะ
วันนี้เรามาดูงานที่อะไรนะ ที่อะไรนะกิฟ
อันนี้ที่ที่อะไรนะกุ๊บกิ๊บ
วันนี้ที่กกทค่ะ
อ๋อกทภาคสาม
เออที่จังหวัดอะไรคะ
ใช่ค่ะ
นครราชสีมาครับ
ค่ะก็ได้ความรู้อะไรไหมคะ
ไม่เคยได้เลยเลย
<laughs> ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไป
ไปที่บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปที่ ไปไหนนะจะไปไหนนะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามฟุตซอลค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
สวัสดีครับต้องถามเพื่อนๆแล้วว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ เบียร์เธอรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าที่มาไอ้เจ้าความรัก เบียร์รู้สึกยังไง
ร้อน
ได้ความรู้ไหม
หืมกูไม่เอาเองแหละ
ตอนนี้เราก็มาถึงสนาม
วอลเลย์บอล
และก็
อะไรอะ
ฟุตซอล
ฟุตซอลค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวไปพบกันที่ในสนามเลยนะครับ